สำหรับใครที่สนใจเติมเกม MIR4 ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเองนะครับ ที่สำคัญเลยมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายด้วยนะไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ MIR4 Conmaster และอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะ มีเพจไลน์เบอร์โทรสามช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับกลับกันอีกครั้งสำหรับเกม MIR4 หรือว่า MIR4 นั่นเองครับ วันนี้นะครับคอนเทนต์นะแนะนำสถานที่ขุดแร่นะครับ DarkSteel หรือว่าโลหะทมิฬนั่นเองครับที่ใช้กันเยอะนั่นแหละนะสถานที่เราจะไปขุดกันนั้นคือที่ไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาทบีชอนนะคุณผู้ชมนะกดไปที่แผนที่นี้นะครับ ตรงคำว่าปราสาทบีชอนเลยเสร็จเนี่ยเลือกไปที่แผนที่โลกนะครับ ด้านซ้ายบน แล้วก็เลือกมาที่ปราสาทบีชอนนะครับอ่ะสถานที่ที่เขาจะไปขุดกันนะครับ หรือว่านิยมเลยนะครับ นั่นก็คือหุบเขาบีชอนซ่อนเร้นนะ ตรงนี้เลยครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกตรงนี้ครับหุบเขาบีชอนซ่อนเร้น เมื่อเรามาถึงหุบเขาบีชอนซ่อนเร้นนะครับ มันจะแบ่งเป็นสี่ชั้นด้วยกันเห็นป่ะ นี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ทีนี้เนี่ยคำถามคือ เอ้ยพี่ขุดชั้นไหนดีใช่ไหมผมแนะนำเลยครับว่าให้เลิกให้เริ่มนะ ขุดชั้นสามขึ้นไปนะครับ หรือชั้นสี่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชั้นตั้งแต่ชั้นสามนะครับ หรือว่าชั้นสี่เนี่ย มันจะเป็นเอ่อแร่กองสีฟ้าหมดเลยครับ อ่า เริ่มต้นคือสีฟ้าเลยนะ แล้วก็มีโอกาสพบเจอสีแดงหรือสีทองมากกว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะว่ามันจะเป็นสีฟ้าจริงไหม อ่า นี่กองแรกนะเห็นปะเห็นไหมนี่ฟ้าทั้งนั้นเลยครับ อ่าดูนะ นี่ก็ฟ้าเห็นไหมครับ นี่มีแดงด้วยเห็นไหมเออจะขุดแดงนี่ต้องแก่งนิดนึงนะคุณผู้ชม นี่ฟ้าพึบเลยฮะ เห็นไหมไม่มีเขียวเลยนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นมาฟ้าเลยนะ เห็นไหมนี่ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีจุดลับด้วยนะครับคุณผู้ชมในแมปนะฮะ อาจจะเป็นในหลืบในซอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเจอสีแดงหรือว่าสีทองมากขึ้นเองครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูจุดลับของแมปนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ ในการขุดแร่นะ ในแต่ละดันเจียนครับ มันก็จะมีจุดลับด้วยครับ จุดลับเนี่ยมันมักจะซ่อนอยู่ตามหลืบนะครับ หรือว่าตามภูเขานั่นเองนะ โดยเฉพาะแมปนี้นะครับบีชอนสี่นะครับ ไปที่หนึ่งนะที่ผมรู้นะครับคือตรงนี้เลย นี่ฮะ ดูตรงแมปนะ นี่บริเวณนี้ด้านล่างนะครับ มันมักจะมีแร่แดงหรือว่าสีทองอยู่นะ โอกาสเกิดนะครับ นี่กระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วเข้าไปด้านในถ้ำนี่นะ อ่า นี่เจอสีแดงนะครับ อ่า มันก็มีโอกาสสุ่มโดนสีทองด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ขุดไปเลยเงียบๆนะ แต่หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไป <laughs> มันอาจจะไม่เงียบนะครับ ก็มาแบ่งปันข้อมูลกันนะคุณผู้ชมใครที่รู้จุดลับก็อยากจะเปิดเผยก็ได้นะ อันนี้ผมก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่สนใจจะมาขุดแร่นะครับแหล่งดีแบบนี้ก็อย่าลืมแบ่งแบ่งปันคนไทยกันด้วยนะอ่าถ้าเจอพี่จีนเนี่ยก็นั่นแหละ <laughs> อ่าโอเคครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ จากที่ผมได้ลองขุดดูนะ โดยเวลาประมาณนะครับครึ่งชั่วโมงนะ จะได้แร่นะครับประมาณ สิบสาม เค นะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ย้ำนะครับว่าประมาณนะ ส่วนชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม เค นะครับโดยประมาณนะหรือประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าคิดคำนวณเป็น หนึ่ง วันเนี่ยหนึ่งวันจะเฉลี่ยประมาณเอ่อ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับโดยประมาณนะย้ำว่าโดยประมาณนะอันนี้มันอาจจะไม่เป็นตัวเลขที่เป๊ะนะครับ ไอ้ที่ผมบอกนี่คือไม่มีใครมาขัดเลยนะอ่าไม่มีใครมาฆ่าเราคือเราขุดเสร็จเราขุดต่อเลยนะฮะคือหนึ่งวันเต็มที่คำนวณมาให้เนี่ยคือได้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับอ่าอันนี้คือกองสีฟ้านะถ้าสีแดงหรือว่าสีทองอาจจะได้เยอะมากกว่านี้เพิ่มเติมจากนี้นะครับ หลังจากคลิปนี้ได้เผยแพร่ไปนะฮะคนที่รู้อยู่แล้วก็นะยินดีด้วยฮะใครที่ยังไม่รู้ตอนนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ไม่ลับอีกต่อไปนะครับก็อาจจะมาแย่งกันขุดมากขึ้น แต่ไม่เป็นไรฮะเราเล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับใครที่แบบว่านะยังไม่เก่งพอก็แนะนำให้หากิลนะครับเอออาจจะช่วยคุณได้นะส่วนพวกเรานะคนไทยทั้งหลายแหล่นะ <laughs> ถ้าเจอคนจีนก็ช่วยกันไล่ได้นะเออคนไทยก็แบ่งๆกันให้ขุดบ้างนะครับเห็นเพื่อนขุดก็ เออเรียกว่าไงดีอ่ะก็อย่าไปไล่เพื่อนนะเออช่วยแบ่งๆปันกันนิดนึงนะฮะแต่กฎเกมก็นะครับไปไปตามนั้นนะในในดินแดนนี้ก็คือต้องแข็งแกร่งนะครับถ้าเกิดเราไปตีกองแดงหรือว่ากองทองเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะที่ คนอื่นจะมาแย่งตีนะครับเพื่อแย่งทรัพยากรนะครับอ่าก็ต้องทำใจตรงข้อนี้นะส่วนสีฟ้าเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีคนแย่งหรอกนะครับ มันค่อนข้างว่างเยอะนะแต่หลังจากนี้คงจะไม่ค่อยว่างแล้ว ก็หวังว่าจะสนุกกับเกม MIR โฟร์ หรือว่า MIR โฟร์ นะครับก็ขอให้โชคดีการขุดแร่นะคุณผู้ชมนะอย่างอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกันนะอย่ามากระจุกกันอยู่ที่เดียวนะ <laughs> โอเคครับสำหรับนี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับใครที่เจอจุดลับเนี่ยอยากจะมาเปิดเผยก็มาบอกในคอมเมนต์แล้วกันนะแล้วก็ให้เพื่อนไปลองหาเองนะครับแต่สุดท้ายก็ นะระวังตัวด้วยนะครับถึงจะขุดได้มันก็อันตรายนะอ่ะสำหรับนี้ครับช่องแมวดำตัวกลมนะครับหรือช่อง blackcat ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้านะ จุ๊บจ้า